สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อ ปลดแอก แอกคือเครื่องคาที่คล้องคอสัตว์ลากจูงไว้ ให้เดินวนอยู่ในลู่ ไม่เป็นอิสระ ชีวิตคนเราก็มีแอกอยู่เช่นเดียวกัน แอกของความยึดมั่นถือมั่น ความยินดีพอใจ และความโกรธเกลียด ความขึ้นขึ้นลงลงแห่งจิตใจ พระพุทธเจ้าตรัสว่า แอกของโลกียธรรม มีเป็นคู่คู่เช่น ลาภเสื่อมลาภ ยศเสื่อมยศ นินทาสรรเสริญ สุขทุกข์ ตราบใดที่เรายังปล่อยให้สิ่งเหล่านี้ครอบงำใจ เราก็เป็นเหมือนโคที่เดินวนอยู่ในทุ่ง ถูกแอกครูดให้เจ็บช้ำอยู่ตลอดเวลา ในสมัยพุทธกาลมีเหตุการณ์ที่สะท้อนคำสอนนี้อย่างชัดเจน ครั้งหนึ่ง พระสารีบุตรหลังจากบวชได้ 15 วัน อยู่รับใช้พระพุทธเจ้าที่ยอดเขาคิชกูฏ มีหลานชายชื่อ ทีฆนขะ เป็นปริพาชก เดินทางมาหา เมื่อเห็นพระสารีบุตรบวชและอยู่รับใช้พระพุทธเจ้า เขาไม่พอใจ พูดแดกดันว่า พระโคดม ข้าพเจ้ามีความเห็นว่า สิ่งทั้งปวงไม่ควรแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่ชอบใจหมด พูดอย่างนี้หมายถึงการปฏิเสธทุกสิ่ง แม้พระพุทธเจ้าก็รวมอยู่ด้วย พระพุทธเจ้าตรัสตอบเรียบง่ายแต่ลึกซึ้งว่า อัคคิเวสนะ ถ้าอย่างนั้น ความเห็นอย่างนั้นก็ไม่ควรแก่ท่าน ท่านควรจะไม่ชอบความเห็นอย่างนั้นเสียด้วย คำตอบสั้นๆ แต่ถึงใจมาก เพราะเตือนว่า แม้ความเห็นว่าไม่เอาอะไรเลย ก็เป็นสิ่งที่เรายึดอยู่เช่นกัน จากนั้นพระพุทธเจ้าตรัสว่า คนเรามีทิฏฐิ3อย่าง 1. บางคนไม่ชอบอะไรเลย เกลียดทุกอย่าง 2. บางคนชอบทุกอย่าง ยึดติดเพลินหมด 3. บางคนเลือกชอบบางอย่าง เกลียดบางอย่าง ทิฏฐิเหล่านี้พาให้คนขัดแย้ง ทะเลาะ เบียดเบียนกัน เพราะถือว่าความเห็นของเราถูก ของคนอื่นผิด พระพุทธเจ้าไม่ได้ให้เลือกทิฏฐิใด แต่สอนให้ละทิฏฐิทั้งหมด ไม่ยึดถือ ไม่แบ่งแยก ไม่ยืนกรานว่าอันนี้จริง อันอื่นไม่จริง จากเรื่องทิฏฐิ พระองค์ตรัสต่อถึงการพิจารณากาย อัคคิเวสนะ กายนี้เป็นของประชุมกันแห่งดินน้ำลมไฟ เกิดจากพ่อแม่ เจริญเพราะข้าวน้ำ สกปรก ต้องอาบต้องชำระอยู่เสมอ มีความแตกสลายเป็นธรรมดา ท่านชี้ว่าร่างกายนี้เหมือนหัวฝี เหมือนแผลสด ต้องประคบประหงม รักษาไม่ให้เน่า แต่คนกลับมองว่ากายงามน่าหลงไหล เพราะเห็นแค่ผิวหนัง แต่ภายในคือสิ่งปฏิกูล มีเลือด หนอง กระดูก เส้นเอ็น ถ้าลอกหนังออก แม้คนรักกันก็ยังกลัวจนวิ่งหนี พระองค์ตรัสให้เจริญกายคตาสติ คิดถึงกายตามความจริง ว่าไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ว่างเปล่า ไม่ใช่ตัวตน เมื่อเห็นอย่างนี้ ใจจะคลายจากความหลงรัก ยึดมั่นในกาย ต่อมาพระองค์ตรัสถึงเวทนา3อย่าง 1. สุข 2. ทุกข์ 3. อุเบกขา เวทนาเหล่านี้ไม่เที่ยงเกิดเพราะเหตุ ดับเพราะเหตุ เวลาสุขเราติดสุข คิดว่าเที่ยง พอสุขเปลี่ยนกลับเป็นทุกข์ เวลาทุกข์เราก็กลัวว่ามันจะอยู่กับเราตลอด ยิ่งทุกข์หนักขึ้น เหมือนคนเห็นเงาของดวงจันทร์ในน้ำ พยายามคว้า แต่คว้าได้แค่น้ำไม่ได้ดวงจันทร์ พระพุทธองค์สอนว่า ผู้เห็นตามจริงย่อมเบื่อหน่ายในสุข ทุกข์ อุเบกขา เมื่อเบื่อหน่ายก็คลายกำหนัด จิตหลุดพ้น ในขณะที่พระองค์แสดงธรรมแก่ทีฆนขะ พระสารีบุตรนั่งพัดถวายอยู่ด้านหลัง ได้ฟังแล้วพิจารณาตามอย่างลึกซึ้ง จนจิตหลุดพ้นจากอาสวะ บรรลุอรหัตผล ทีฆนขะเองก็เห็นธรรม สิ้นความสงสัย แสดงตนเป็นอุบาสก ถือพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งตลอดชีวิต พระพุทธเจ้าตรัสเปรียบโลกิยสุข เหมือนน้ำผึ้ง บนคมของอาวุธ คือหวานแต่มีคมพร้อมที่จะบาดลึก หรือน้ำผึ้งอยู่ในปากงูพิษ คือหวานแต่รายล้อมด้วยพิษภัยอันตราย สุขในโลกมักมีภัยแฝง เช่น ความแก่ ความเจ็บ ความตาย ความพลัดพราก ตรงกันข้าม นิพพาน คือความสุขที่ปลอดภัย เป็นโลกุตรสุข เป็นความสงบ เยือกเย็น พ้นจากความติดพัน ความแปรปรวน ความทุกข์ สุดท้าย พระองค์ตรัสว่า แอกของวัฏฏะ คือคู่แห่งโลกธรรมที่ครอบงำจิตใจ คนที่ปลดแอกได้ คือผู้ไม่หวั่นไหวในลาภเสื่อมลาภ ยศเสื่อมยศ มีนินทามีสรรเสริญ มีสุขมีทุกข์ ดวงจิตของท่านเป็นอิสระ เหมือนโคที่ปลดแอกแล้ว อยู่ในโลกแต่ใจเหนือโลก โลกธรรมทำอะไรไม่ได้ มีเสรีภาพทางจิต มีความสุขสงบลึกซึ้งแจ่มใส นี่แหละค่ะ การปลดแอก คือการปลดจากความยึดมั่นถือมั่นทั้งปวง เห็นตามจริงของโลกและชีวิต จนจิตหลุดพ้น เป็นอิสระ เย็นสงบอย่างแท้จริง ขอให้ทุกท่านได้ใคร่ครวญและปฏิบัติตามแนวนี้ เพื่อพบความสงบสุขในจิตใจ และปลดแอกแห่งวัฏฏะได้ในที่สุด ขอบคุณค่ะ